สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้หนุ่มหนุ่มกุ้มกับพาพี่น้องลงมาเลาะเบิ่งเพิ่นดำนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นดำนาเลี้ยงพี่น้อง อันนี้ดำผู้เดียวเลยนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้จ้างเลยพี่น้อง เพิ่นบ่จ้างคนดำเองว่าซั่นมันพอเฮ็ดได้อยู่ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินของแท้เลยเด้พี่น้องนี่ นี่ล่ะข้าวกล้าเพิ่นก็งามเด้พี่น้องเอ้ยกล้าแลบๆงามๆพอดีเลยพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเหลืออีกประมาณสองไร่สามไร่ประมาณสามไร่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยจั่งว่าสิแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งจักสิแล้วบ่บุพี่น้องเอ้ยหาจ้างคนบ่ได้คนมันต่ำกันพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็เล็งเล็งย้านน้ำมาพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าก็จ้างคนดำหลายจ้างบ่ได้ก็บ่ต้องจ้างหัวมันว่าซั่นดำเอาเลยพี่น้องก็ถือว่าโอเคนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตอีสานบ้านเราการเฮ็ดนาเฮ็ดนั่นพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเขาถ้าเบิ่งเดี๋ยวบัดมันใหญ่บัดมันนั่นขึ้นมาสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าระหว่างข้าวข้าวนาดำกับข้าวนาหว่านมันสิแตกต่างกันจั่งใดอันนี้นาหว่านเด้อพี่น้องนี่หญ้าก็ทรงอยากหลายอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าหญ้ามันอยากแก่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแก่เดี๋ยวมันก็ตายแล้วนี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิมีแต่ข้าวล่ะขึ้นมาบัดนี้พี่น้องแต่ว่าเม็ดหญ้าก็ยังสิยังอยู่หั้นคือเก่าแล้วพี่น้องปีหน้าก็สิขึ้นอีกคือเก่าแล้วนี่มาเบิ่งนาดำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะนี่เลาะพาพี่น้องหาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้นโอ้พี่น้องแต่ว่านานาหว่านหญ้ามันอยากหลายแล้ววะพี่น้องนี่โอ้แดงแดงหั้นมีแต่หญ้าเด้นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันอยากเริ่มใกล้สิแก่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยคันมันแก่มันก็สิตายแล้วบัดนี้ก็สิเหลือแต่ข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้ <coughs> นี่ล่ะการทำนาอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่ทางนี้บ่มีเสียงเขียดพี่น้องโอ้เสียงนกกระตุ้งอยู่พู้นพี่น้องตุ้งตุ้งตุ้งอยู่ <coughs> เสียงก็บ่อยากนกกระตุ้งก็บ่อยากหลายแล้วคนหาใส่บ่วงหลายโพดพี่น้องเอ้ยใส่แฮ้วซั่นนี่ล่ะบรรยากาศอีสานบ้านเราก็จั่งซี้แหละพี่น้องอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาไปทางนี้มีแต่นาหว่านเบิดเด้นี่พี่น้องเอ้ยนี่หญ้าก็อยากหลายแหน่พี่น้องนาหว่านก็เลยโอ้เบิ่งเพิ่นดำเด้อพี่น้องโอ้ดำนางามอยู่เด้นี่พี่น้องโอ้สิมีดำก่อนดำแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ว่าซั่นพี่น้องเทิงลกกล้าเองหาคนลกกล้าบ่ได้นำว่าซั่นพี่น้องนี่ลกเองเฮ็ดเองเบิดเลยนี่แหละวิถีชีวิตอีสานบ้านเราสู้โดยตรงพี่น้องสุดยอดนี่พี่น้องเอ้ยหนุ่มหนุ่มกลุ่มมาอยู่บ้านดงมะกุ้มใหม่ๆกันก็พาไปหาอยู่หากินแล้วพี่น้องนี่ พูนพาไปตึกแห พาหัดพายเรือก็เป็นก็ญ้อนเพิ่นนี่แหล้วพี่น้องเพิ่นสอน แต่กี้ก็พายบ่เป็นล่ะพี่น้องคัดเรือบ่เป็นล่ะ เกือบ ตาตกเรือตัวพี่น้องเอ้ยไปคัดเรือให้เพิ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกปลาอยู่พุ่นพี่น้องหมู่หนึ่ง ยุ่มๆๆๆอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่งบ่น้อพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปลาลูกคอก บัดหาผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่ค่อยได้เห็นเด้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้ อีสานบ้านเฮานี่ ผู้ลางคนมาก็พู้น เกี่ยวข้าวแล้วละ ก็บ่เห็น บรรยากาศการดำไร่ดำนาแบบ บรรยากาศแบบนี้พี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งลูกปลาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง พามาเบิ่งลูกปลาพี่น้องเอ้ยพู้นพู้นพู้น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ หมู่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้อยากพ้อหมู่ใหญ่ๆให้พี่น้องโอ้โหใหญ่อยู่ตัวนะพี่น้องหลายอยู่พี่น้องเอ้ย พู้ ไข่อยู่พี่น้องมาอยู่ใน ไร่นาพี่น้องเอ้ย คันอยู่นอกไร่นานี่คนเอาไปกินแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้า วัตถุดิบก็ยัง เหลือหลายอยู่บ้านหนองมะกุ้มพี่น้องเอ้ยยังอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง นี่ล่ะ อืมพี่น้อง ยุ่มๆยุ่มอยู่ไปพาไปเบิ่งใกล้ๆอีกพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง โอ้ยังแดงๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ลงแล้วลงแล้วพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ย เขียดก็เริ่ม ฮ้องเริ่มหยังแล้วบรรยากาศเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อ่ะเสร็จ พาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นดำนาแลงมาซำนาแลงพี่น้องเอ้ยถึงเสียงฟังเสียงกบเสียงเขียด บรรยากาศเก่าๆหน่อยพี่น้องเนาะ นี่ เออพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปก็ซาวหญ้าขึ้นไปนำพี่น้อง หญ้าก็สิบ่หลายพี่น้องเอ้ยข้าวก็สิงามขนาดเด้เนี่ยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ การทำนาอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยังเพิ่นยังเฮ็ดแบบเก่าๆอยู่เลยพี่น้องนี่ ยังดำส่วนมากเขาเจ้าก็สิหว่านจั่งซี้แหล้วนี่พี่น้องเอ้ยหนุ่มดงกุ้มก็หว่านเอาคือกันล่ะพี่น้อง แต่มื้ออื่นนี่ว่าสิตัดใบข้าวพี่น้องเอ้ย ว่าสิซื้อใบข้าวมาตัดใบข้าวลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอา มื้ออื่นก็สิลองตัดลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ตัดเอาหญ้าออกพี่น้องเอ้ย นี่แหละ บรรยากาศ กับเขาเสียงเขียดก็เริ่มอ้อแม้มอ้อแม้มมาแล้วพี่น้อง ฟังเสียงเขียดไปนำกันเนาะครับพี่น้องเอ้ย ไป เราก็จะได้ขึ้นเมือแล้วล่ะพี่น้อง ก็จั่งค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ จะเน้น สู้สู้ มดแดงกัด พี่น้องเอ้ย มดแดงใส่นำไร่นา นำคันแท่นาหลายขนาดเด้พี่น้อง <coughs> วิถีชีวิตอีสานบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงาเฮ็ดนาข้าวก็บ่เป็นราคาดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็ไคก่อนสิปล่อยมันถิ้ม ปล่อยเป็นนาเหี้ยนาหยังไป คันหว่านก็สิ ผลผลิตก็สิบ่ปานใดนะพี่น้อง เพราะว่ามันการลงทุนมันก็สิหลายโพด ก็เลยเพิ่นก็เลยตัดสินใจ ดำเอา แต่ว่าเพิ่นก็ดำทุกปีของเพิ่นล่ะวะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย จั่งใดหนุ่มดงกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจกดแชร์กดไลค์ให้กับผม สวัสดีครับ